สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมมิเคล่าโมจิ Channel ก่อนเข้าเรื่องผมจะเหลือแค่ไม้กระทาสองอันนะคะงั้นไปดูกันเลย ตอนนี้ผมกำลังจะไปตัดไม้เพื่อมาสร้างเสาบ้านนะครับ ผมก็ได้ตัดไม้เสร็จตอนนี้กำลังจะเอาไปวางนะครับ แต่ดันไม้ไม่พอก็ต้องไปตัดใหม่ ทำแบบนี้จนกว่าจะทำเสร็จ
Respawn point set. You can only sleep at night.
ผมกำลังจะวางเสาบ้านก็ได้ดันฝนตกซะงั้นเลย ตอนนี้ผมกำลังจะไปขุดดินเพื่อจะเตรียมที่วางพื้นบ้านนะครับ ขออนุญาตเร่งความเร็วนะครับ ตอนผมกำลังจะนอนแต่ดันโดน creeper ระเบิดใส่เฉยเลย
You can only sleep at night. Changing to clear weather.
ตอนนี้ผมกำลังจะไปขุดหินเพื่อมาวางพื้นนะครับ ตอนนี้หินก็ไม่พอ ตอนนี้ผมกำลังจะไปหา เกาะที่มีหินเยอะๆเพื่อจะมาวางพื้นบ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็เจอเกาะที่มีหินเยอะๆแล้ว ตอนนี้ผมกำลังจะไปขุดขออนุญาตเร่งความเร็วนะคะ เพราะใช้เยอะมากๆเลย ตอนนี้ผมก็ทำการขุดหินเสร็จแล้ว ตอนนี้ผมกำลังจะกลับบ้านเพื่อจะไปวางบล็อกหินที่พื้น และผมก็เข้า นอน
Bed is too far away. Respawn point set.
ตอนนี้ผมก็กำลังจะออกตามหาดอกไม้ที่จะมาทำไม้กระถานะครับ ขออนุญาตเร่งความเร็วนะ ตอนนี้ผมกำลังจะคราฟไม้กระทานะครับ ในที่สุดผมก็ได้ไม้กระทามาหนึ่งอันแล้วเหลืออีกหนึ่งอันนะ งั้นผมขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับ รักนะ